ครับผมรวิวัฒน์ พนาสันติภาพนะครับเป็นกรรมการผู้จัดการบริษัทไทยเอนเนอร์ยี่คอนเซอร์เวชั่นจำกัดครับ ธุรกิจเราก็เริ่มก่อตั้งตั้งแต่ปี 2537 นะครับก็เริ่มแรกทีเดียวเนี่ยเราสนใจเกี่ยวกับธุรกิจผลิตอุปกรณ์ที่เกี่ยวกับอะไหล่อิเล็กทรอนิกส์ที่ใช้กับหลอดฟลูออเรสเซนต์เป็นหลักนะครับทำธุรกิจตัวนี้มาสัก 20 ปี เราก็มีงานวิจัยผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ เราก็พบว่าในอาคารเนี่ยระบบประหยัดพลังงานจริงๆ คืออยู่ที่แอร์เราก็ขยับจากตัว ผลิตภัณฑ์ lighting นะครับเข้าไปสู่ตัวแอร์ขนาดใหญ่นะครับก็คือทำระบบ น้ำโอโซนเพื่อบำบัดน้ำในระบบ chiller หลังจากนั้นเราก็เข้าสู่ธุรกิจที่ให้บริการมากขึ้นโดยการเข้าไปปรับปรุงคุณภาพอุปกรณ์ประหยัดพลังงานในอาคารหรือเราเรียกว่าธุรกิจบริษัทจัดการพลังงานชื่อย่อเราเรียกว่า ESCO เราทำ ESCO ได้ประมาณ 14-15 ปีในช่วง 5 ปีหลังเนี่ยเราก็มาขยายธุรกิจต่อเพิ่มธุรกิจที่เกี่ยวกับเรื่องน้ำมากขึ้นปัจจุบันเราก็ทำอยู่ทั้งหมดประมาณ 11 solution ที่เกี่ยวกับน้ำนะครับบริษัทของเราเนี่ยได้รับ มาตรฐาน ISO นะครับทั้ง ISO 9001 14001 นะครับตั้งแต่การออกแบบนะครับการผลิตการติดตั้งการบริการหลังการขายบริษัทเราเป็นบริษัทเอสโก้บริษัทเดียวนะครับที่ได้รับรางวัล 4 หน่วยงานหลักของประเทศนะครับเริ่มจากหอการค้าไทยนะครับปปช.นะครับองค์กรโปร่งใสกรมส่งเสริมอุตสาหกรรม Prime Minister Industrial Award นี่เราได้มา 2 ปีซ้อนนะครับมีรางวัลล่าสุดเป็นรางวัลนวัตกรรมแห่งชาตินะครับก็คือบริษัทเราก็จะได้รางวัลเอสโก้ 6 ปีซ้อนเป็นบริษัทเอสโก้ดีเด่นนะครับ การตลาดเรา อย่างเดิมเลยเราก็คือเป็นการ approach เข้าหาลูกค้าโดยตรงโดยการพูดง่ายๆว่าโทรเข้าไปคุยหรือว่าลูกค้าโทรมาหาเรานะครับหลังจากนั้นก็จะเป็นการออกงานสัมมนาหรือ exhibition ต่างๆนะครับสักประมาณ 10 กว่าปีที่แล้วเนี่ยเราก็เริ่มทำจากเว็บไซต์นะครับเอาผลงานที่เราทำได้เนี่ยออกมาสู่เว็บไซต์แล้วหลังจากเรามีเว็บไซต์เราก็เริ่มมี LINE Official Account เพื่อจะตอบสนองลูกค้าในกลุ่มที่ต้องการการบริการนะครับแล้วก็มี Facebook ของบริษัทเราเอง ช่วงที่โควิดเกิดขึ้นเนี่ยเราก็ประสบปัญหาว่าตลาดมันเงียบนะฮะก็คิดว่าเราควรจะหาเรื่อง e-business คิดว่าการทำด้วย e-business เนี่ยน่าจะเป็นแนวทางใหม่ที่ช่วยเราได้มาเจอว่าเป็นทางกรมเนี่ยเปิดอบรมเราก็รีบเลยครับรีบสมัครเลยการเปลี่ยนแปลงอันดับแรกครับเกี่ยวกับคนของเราเองนะครับ เราก็พบว่า สิ่งที่เราทำมาด้วยตัวเราเองเนี่ยมันสเปะสปะไปหมดอ่ะมันไม่เป็นรูปเป็นร่างไม่เป็นก้อนไม่เป็นขั้นเป็นตอนนะครับเราจ้างเอเจนซี่ครับ ให้เขาโฆษณาบน Google Ad เนี่ย เดือนหนึ่งก็ประมาณครึ่งแสนนะครับ หลังจากเราเรียนนะครับเราก็มาทำเองรายจ่ายที่เกิดขึ้นนะครับก็ตอนนี้ก็จ่ายอยู่ประมาณสัก10,000แต่สิ่งที่มันแรงกว่านั้นก็คือว่าสามารถมีลูกค้าเข้ามาดูที่เว็บไซต์เรามากขึ้นจริงๆเวลาผมปิดการขายในผ่านทาง e-business ทุกทีเนี่ยมันจะเป็นแบบว่าลูกค้าเข้ามาดูเว็บนะครับเขาก็จะ Gmail มาถามสเปคจากก่อนเนี้ยมันเพิ่มขึ้น10 เท่าเลยครับทุกวันนี้มันดีมากเลยคือหลังจากเข้าโครงการแล้วมันพลิกไปเลย ผมคิดว่า SME ทุกคนนะครับควรจะใกล้ชิดกับกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมเพราะเขาไม่ได้สนใจว่าท่านจะรวยจนใหญ่เล็กขอให้ท่านเป็น SME อ่ะเขายินดีช่วยแล้วก็เป็นภารกิจที่ดีมากการที่มีกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมทำให้ผู้ประกอบการเนี่ยอยู่รอดนะครับแล้วก็อยู่ได้ครับ